อกำกับอะ
อืม
ค้นพบเสน่ห์ความชอบความยากความลำบาก อะไรยังไงบ้าง หรือได้เห็น
มาหา
perspective ได้เห็นมุมมองของคนที่แบบ เมื่อก่อนเขาสั่งเรา action อะแล้วเราก็แบบโหพี่ถ่ายเผื่ออีกเหรอเอางี้อีกเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่จะต้องไปนั่งบนเก้าอี้ผู้กำกับอะ มัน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 ทำให้เราได้เข้าใจอะไรบ้างป่ะครับ
ปวดหัวตามเรื่องตามราวครับแล้วก็แต่เราโชคดีที่เรามีเพื่อน มีบีวุฒิพงศ์มีทีมงานที่ยอดเยี่ยมทุกฝ่ายเลยผมเข้าใจผู้กำกับมากขึ้นว่า สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยบางทีเขาจะมาเริ่มตั้งแต่หนึ่งไม่ได้เขาต้องการสิบ เขาจะบอกสิบเลยซึ่งผมก็เป็นแบบนั้น background character เนี่ยเรา work กันมาแล้วตอนนี้ต้องการแบบนี้เพื่อจะไปทำงานให้กับ scene ในแบบนี้ได้เราก็บอกแบบนั้นเหมือนกันคือด้วยความที่เขียนเองอ่ะก็จะรู้ว่าภาพของหนังมันออกมาเป็นแบบไหน ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่ ต้องการไปเนี่ยได้ใช้และถูกต้อง
ความกดดัน ความยาก ในการทำ มันเครียดกว่าการเป็นนักแสดงไหมที่มันแบบอุ้ย
คือ โอ้ยแน่นอนดิ
เงินเงินจะพอไหมนี่เดี๋ยวคิวเกินอะไรพวกนี้อะไรผมไม่รู้เลยอะ
แน่นอนแน่นอน แน่นอนมีหลายฝ่ายที่สำคัญสุดคือนายทุน คือแบบว่าเราจะทำยังไงให้หนังเราเนี่ย เขาไม่เจ๊งอ่ะ แล้วก็ เราทำยังไงให้ เงินทุนที่เขาลงมาได้กลับไปดีที่สุดสำหรับทุกคนเพราะว่าเราทำหนังเราไม่ทำดูเอง เราทำให้คนทั่วไปดู มันก็เลยอันนี้คือเรื่องที่ยาก บริหารความชอบของคนรอบๆตัวให้ชอบได้ในแบบเดียวกันแล้วไปในทางเดียวกัน